สวัสดีหงหง ตอนนี้คุณอยู่กับผมบราวน์ทำหน้าที่รายงานข่าว ณ วันจันทร์ที่ 2 สิงหาคม จนถึงวันจันทร์ที่ 9 สิงหาคม จะมีข่าวอะไรบ้างนั้น ไปติดตามชมกันเลย ส่วนแรกเรามาอัปเดตเกี่ยวกับอีเวนต์ในโปเกมอนโกกัน ข่าวแรกนั้นเรากำลังพูดถึง Ultra Unlock Part 2 Space จะเริ่มในวันศุกร์ที่ 6 สิงหาคม เวลา 10 โมงเช้า ตามเวลาท้องถิ่น จนถึงวันอังคารที่ 17 สิงหาคม ในเวลา 2 ทุ่ม ตามเวลาท้องถิ่น ฟีเจอร์อีเวนต์ครั้งนี้ก็คือ มีการปล่อย shiny ใหม่ 1 ตัว นั่นก็คือ shiny เฮราคอสและโปเกมอนท้องถิ่น มีอีเวนต์ธีม Research ให้ทำกันในช่วงเวลาอีเวนต์ โปเกมอนป่าส่วนใหญ่เปลี่ยนไปตามธีมของอีเวนต์ ไข่ 7 กิโล เปลี่ยนไปตามธีมของอีเวนต์ Raid Boss เปลี่ยนไปตามธีมของอีเวนต์ รวมถึงเฮราคอสจะขึ้นมาให้ตีกันในรูปแบบ raid ใน raid 3 ดาว และ Boss ระดับ 5 ดาว จะเปลี่ยนเป็นพาวเกียร์ โดยมาพร้อมกับ shiny ด้วย Mega Raid Boss นั้นจะเปลี่ยนเป็นแอมฟารอสและมีการเพิ่มมอนทวีปอีกมากมาย โดยหากใครอยากได้เฮราคอสแล้วก็สามารถเข้าไปร่วมตีใน raid 3 ดาวกันได้เลย พร้อมลุ้น shiny ได้ด้วย เพราะฉะนั้นห้ามพลาดกันเลยทีเดียว ข่าวต่อไปเรากำลังพูดถึง Spotlight Hour Spotlight Hour จะเริ่มวันอังคารที่ 3 สิงหาในเวลา 6 โมงเย็นจนถึง 1 ทุ่มโปเกมอนฟีเจอร์ครั้งนี้ก็คือแม่เหล็กแมกเนไมต์โบนัสในครั้งนี้ก็คือ เมื่อทำการจับโปเกมอนจะได้ Stardust คูณ 2 นั่นเอง หากใครกำลังฟาร์ม dust ในช่วงเวลากำหนด อย่าลืมเปิด Star Piece 2 ชิ้นในการร่วมอีเวนต์นี้ด้วย ข่าวต่อไปเรากำลังพูดถึง Raid Hour Raid Hour ในวันพุธที่ 4 สิงหาคมนี้ยังคงเป็นเดียวก้าสำหรับใครที่ยังไม่จุใจสำหรับเดียวก้าแล้วล่ะก็ หรือว่ายังไม่มี shiny ในวันพุธนี้คือโอกาสสุดท้ายของการหาเดลก้า shiny แล้ว และถ้าเกิดใครยังไม่มีแล้วล่ะก็ อย่าลืมมาร่วมสนุกในเวลาดังกล่าวด้วย และอีเวนท์ที่กำลังจะกล่าวต่อไปนี้ก็คืออีเวนท์ที่กำลังจะจบลง Ultra Unlock Part 1 Time จะจบในวันอังคารที่ 3 สิงหาในเวลา 2 ทุ่ม Mega Charizard X จะจบในวันศุกร์ที่ 6 สิงหาคมในเวลา 10 โมงเช้า และจะมีเมกาแอมฟารอสเข้ามาแทนที่ Boss เดลกาจะจากไปในวันศุกร์ที่ 6 สิงหาคม ในเวลา 10 โมงเช้า หลังจากนั้นจะเป็นพาวเกียร์เพิ่มเข้ามาแทน และโบนัสที่ยังมีให้ทำกันต่อเนื่องก็คือ Giovanni Shadow Ho-Oh Season Discovery August Research Breakthrough ตอนนี้จะเปลี่ยนเป็นชิเมโชหรือน้องกระดิ่งของเรานั่นเอง มาให้ลุ้นพร้อม shiny ด้วยสำหรับการรายงานข่าววันจันทร์ที่ 2 สิงหาคมจนถึงวันที่ 9 สิงหาคมก็จะมีราวๆนี้ เรามาอัปเดตข่าวสารเกี่ยวกับช่อง Woody D Sheriff กันบ้าง วันอังคารยังคงมี stream Spotlight Hour Magnemite สำหรับใครที่อยากจะเข้ามาร่วมหาน้องสนิมแมกนิไมต์แล้วก็ อย่าลืมเข้ามาร่วมสนุกกันในช่วงเวลาดังกล่าว พร้อมปั๊ม Stardust ไปพร้อมกันกับนาย Woody D Sheriff พูดคุยกันอย่างสนุกสนาน ในวันพุธยังคงมี Dialga Raid Hour สำหรับใครที่ต้องการเข้ามาร่วมล่มจม The Series ไปด้วยกันแล้วก็ อย่าลืมลงทะเบียนในช่วงเวลา 16 นาฬิกาถึง 18 นาฬิกาทาง Facebook Fanpage และ YouTube Community ด้วยนะจ๊ะ เดี๋ยวจะหาว่าบราวน์ไม่เตือนนะ ส่วนในช่วงเวลาที่เหลือยังคงมี Stream Pokemon Unite อาจจะมีคลิปเสริมเพิ่มเติมเข้าไปก็รอติดตามชมนะจ๊ะ ว่าจะเป็นคลิปอะไรนะจ๊ะ สุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดเพื่อนๆอาจจะเห็นผมมานั่งอัปเดตข่าวสารในโปเกมอนโกแบบนี้ เพราะอะไร เพราะผมถูกจ้างให้มาอ่านด้วยค่ากระดูก 3 ชิ้น และไก่อีก 2 น่อง หากเพื่อนๆชอบใจแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ให้ช่อง Woody D Sheriff ด้วยล่ะ สุดท้ายนี้ก็ขอบคุณมนุษย์ผู้โอบอ้อมอารีทุกท่านที่เข้ามารับชมในคลิปนี้ และพบกันใหม่ใน Dogpaw Pokemon Go Weekly News ในสัปดาห์หน้า ผมบราวน์หน้าที่รายงานข่าว ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีฮองฮอง
Deja vu, I just been in this place before.